อะไรวะ
เออ
อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับวันนี้ก็เตรียมรถขับเดินทางนะครับ ไปทำติดตั้งตู้เมนไฟฟ้านะครับ ที่อ่าศาลายานะครับ ก็จะมีนี่นะเอามานี้ ตู้ ตู้อ่าสั่ง สั่งผลิตนะฮะ สั่งประกอบนั่นแหละ นี่นะ แล้วก็มีสว่านไฟฟ้านะครับ กีตาร์อะไรต่างๆให้สายสายปลั๊กพ่วงแล้วก็ อุปกรณ์พวกนี้ อุปกรณ์ตู้คอน sumer นะครับสิบแปดช่องนะครับ นี่นะมาใกล้มาใกล้เนาะ แล้วก็ตากล้องจำเป็น คือไอ เบรกเกอร์แรงต่างรู้สึกต่างอยู่ในนี้นะครับคร่าวๆ ถ่ายรอบๆมาน้องเอ้ย แพนหน่อยแพนหน่อย ตากล้องมือสมัครเล่นนะครับ
รถสิตำกัน
อืม อืม อ่ะนี่แหละครับรถทำงานจริงๆนะครับ อืม
คุณจะเกิด
โอเค เขาเรียกว่าสิ่งบรรทุกนะครับ ตอนนี้ก็พับลงมานะครับปกติใส่กระเป๋าได้เดินทางไกลตอนนี้ใส่ เครื่องมือแล้วก็จะมีคนซ้อนนี้หลังอีกคนหนึ่งก็ไปสองคน นะครับผู้ช่วยตากล้องจำเป็น
อัน
เอามาฝาก ผู้ช่วยจำเป็น สู้ๆกันต่อไปครับ อ่ะตอนนี้ก็ ขนของถึงหน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูงานหน้างานจริงเลยนะครับตอนนี้ก็ใส่รถมาแล้วนะครับขนลงแล้วนะครับ สว่างสว่านกล่องเครื่องมือเมื่อกี้ลืมกล่องเครื่องมือด้วย กลับไปเอาอีก อ่ะดูมือต่างๆมีกระทงมาเทปมีหางปองปลาตู้คอน sumer ตู้เมนจริงก็อยู่นี่ครับ แล้วก็เมนย่อยอันนี้เมนมิตซูนี่แรมนี่ฟิวอันนี้ การดูดนะครับแล้วก็อันนี้ ใส่ชเนเดอร์สิบแปดช่องตัวนี้นะครับ ตู้คอน sumer นะครับตัวนี้ หน้างานจริง นะครับนี่เจ้าของบ้านเขาเดินเองนะ แต่เขายังไม่ดึงลงนะครับ มันก็จะยากอยู่เนี่ย นี่นะ โอ้ยช่างแม่นึกว่าพี่เขาดึงลงแล้วนะครับยังไม่ดึงลง ตอนนี้ต้องเอาลูกหมูมาตัดท่อกัน ตัดให้เสมอนะครับเพราะว่าจะผ่าตู้ ผมจะต้องผ่าตู้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเพื่อเอาสายเข้านะครับ ดูก่อนว่าจะเข้าตรงไหนได้นะครับดูก่อน ตัวนี้สายเมนตัวนี้ลงไปด้านล่างนะครับ แอล เอ็น ตัวนี้ไม่ได้ mark ด้วยอันนี้น่าจะเป็น ground นี่สายสิบหรือสิบหกเนาะนี่สายสิบหกแน่นอนแล้วสายสิบมั้งนี่สายสิบ ที เอช ดับเบิลยู หนึ่งคูณสิบอันนี้ ที เอช ดับเบิลยู หนึ่งคูณสิบหกนะครับ สายเมนอยู่นี่นะครับ สายเมนนั้นก่อนนี่ช่างแมวมาดึง ต่อนี้ไว้ ส่วนผู้ช่วยก็อยู่โน่น ตัวนี้ตัวนี้จะมา mark ไว้นะลายเส้นนี้ mark ไว้อยู่ แต่ต้องหาวิธีดึงสายเมนกับเมนย่อยต่างๆลง แต่ต้องตัดนี่ก่อนนะครับตัดให้เสมอกับปูนก่อน แล้วก็ผ่าอีกที ก็ใช้ลูกหมูนะตัด ไปใช้ลูกหมูเล็กนี่นะฮะเดี๋ยวขอดำเนินการก่อนไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวให้ดูตอนใกล้ ติดต้องติดตั้งอะไรเรียบร้อยดูคร่าวๆแล้วนะครับพอเป็นแนวทาง โอเคครับตอนนี้ก็ ใช้ลูกหมูตัดออกแล้วนะครับอาจจะไม่ถ่ายตอนที่ตัดนะครับมันจะเสียว นี่นะ ตัดให้ออกให้เสมอกับปูนนะครับ จะร้อยสายหรือว่าจะติดตั้งตู้ก่อนแล้วก็ดึง สายลงมานะครับตอนนี้ก็ตัดละ ตรงนี้เป็นข้องออยู่ ให้มันเสมอกับปูนจะได้วางแปะตู้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะผ่าด้านหลัง แล้วก็จะใช้ตลับเมตรแบ่งกึ่งกลางนะครับ ระหว่างตัวเนี่ยกำแพง กับนี่ น่าจะกึ่งกลางหรือดูอีกทีนะครับ ดูให้เหมาะสมให้ดูสวยงามนั่นแหละ ข้างบนก็ต้องหาท่ออ่อนต่ออีกที มาวัดดูขนาดตู้กันนะครับ กว้างนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ความสูง สูงวัดจากพื้น สูงก็ตีไว้หกสิบเอ็ดเซนนะครับ หรือสองฟุตนะครับ ตอนนี้เท่าที่เห็น โอเค โอเคครับก็ผ่าด้านหลังนะครับใช้ลูกหมูผ่านะครับ สายเผื่อแผ่นนอกนะครับหน้า แกะพลาสติกออกแล้วนะ แล้วก็ mark เจาะรู สี่รูนะครับตรงนี้ จุดนี้จุดนี้ mark แล้วนะครับจุดนี้แล้วก็ จุดด้านบน ก็จะใช้ เจาะดอกเบอร์แปด แปดมิลนะใช้พวกเหล็กสี่ตัวเนี่ยนะครับ ในการเจาะยึดนะครับ ก็ใช้สว่านไร้สายนะครับ นี่ เจาะนิ่งๆนะครับเบาๆ ลองทะลุนะ คราวนี้ก็มีสองอย่างจะใส่ตรงนี้ก่อน หรือว่าจะตอก ขันนะครับ นะครับนี่ก็ ยึดไปแล้วนะครับ สี่ตัวตอนนี้ต้องสงสัยต้องตัดตรงนี้ออกหน่อยนะครับ ตรงนี้กันดูดนะครับมันจะติดร้อยสายตรงนี้ ก็เผื่อนะครับเผื่อ ตัวนี้ เพราะท่อตรงนี้มันตรงกันนี่ ผมได้จุดกลางตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ว่าจะเลื่อนมาไม่กลางก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวตู้ไม่สวยอีก ติดแล้วก็ให้ดูดี เมนกาวเข้าหัวเมนพอดีนะครับ เนี่ยสูงก็ตามท่อท่อบังคับนะครับอยู่ได้เท่านี้ ใส่บนค่อยร้อยลงมา โอเค เดี๋ยวลูกหมูผ่าตัดกัน แจ่มละ สวยงาม มีแต่เหล็กกับเหล็ก ต้องร้อยสายเมนลงมา โอเคครับตอนนี้ก็เจ้าของเขาวานร้อยนะครับสายไอ้นี่เจ้าของบ้านเดินไว้เองนะครับ ไม่ใช่ช่างแมวนะช่างแมวมาติดแค่ตู้กับเดินสายเมนให้ เมนย่อยนี่เจ้าของบ้านเขาเดินเองนะครับ อ่ะตัวนี้สีแดงเนาะ สีแดงนี่เป็น lighting นะครับแสงสว่างเนี่ย สายเมนก็ ที เอช ดับเบิลยู หนึ่งคูณสองจุดห้านะเป็น น้ำตาลฟ้าเนาะ แล้วก็ปลั๊กมีกาวก็จะเป็นนี่เหมือนกันน้ำตาลเขียวฟ้านะครับสาย สองจุดห้า เหมือนกัน แล้วก็จะมีเมนแอร์เมน เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็เป็นสาย นี่ ที เอช ดับเบิลยู นะครับ หนึ่งคูณหกนะฮะกาวก็ สองจุดห้า นะครับ เหลืองแถบเขียวนี่นะ แต่บางเส้นก็มีสั้นนะครับเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ถึง แต่เจ้าของบอกว่ามันเข้าเผื่อถึงถึงพื้นนะบางเส้นก็ถึงบางเส้นก็ขาดนะครับ บางเส้นอาจต้องต่อตรงนี้ปูนบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไล่อย่างนี้ ตัวนี้ก็ต้องมาใส่นี่เอา ตัวนี้ดัดแปลงให้เจ้าของเขาจริงๆตัวนี้น่าจะคอม้าแล้วเข้าปูนบล็อกไว้เลยนะครับ ไอ้เป็นคอม้าแล้วก็ ดัด connector เข้าเลยทุกอันเลยนะครับ มันจะง่ายกว่าอย่างนี้จะทำยากนะครับมันแคบตัวนี้ก็เลยต้องลอยปูนบล็อกออก ต้องเลื่อนขึ้นไปหน่อยเพราะว่ามันใส่ยาก อันนี้เฟกขาวก็มีมีเฟกเหลืองให้ต่อ connector ก็สลับกันมันอยู่บนฝ้านะไม่เป็นไรเหลืองขาวไม่เป็นไร เท่าที่เจ้าของบ้านเขาซื้อมา สายก็ค่อนข้างจะสั้นหลายเส้นอยู่นะครับเนี่ยต้องต่อตรงปูนบล็อกนี่หลายเส้นอยู่ ก็จะเหนื่อยก็ต้องต่อไวนัทนะครับ ไวนัทเหมือนนี้นะไวนัทแดง ไวนัท เทานะครับ สายเป็น สองจุดห้า นะครับ ใช้ไวนัท เทาไวนัทแดงต่อนะครับเนี่ย ค่อนข้างจะสั้น มันลงไม่ได้นะครับแล้วก็เมนก็จะเป็นท่อนี้ ตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับ เมนจะเป็นชุดนี้เมนลงนี้ ตัวนี้จะเมนปลั๊กปลั๊กกับแสงสว่างตัวนี้จะเป็นแอร์ แอร์ขึ้นทำแอร์ขึ้นทำน้ำอุ่นสองชุดนี้ นี่นะครับท่อหนึ่งนิ้วเนี่ย ตัวนี้ก็สั้นก็ลงมาได้แค่นี้ คร่าวๆนะครับพอเป็นแนวทาง นี่เขาก็ทำไว้อยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นสีฟ้าเนาะ ฟ้านี่จะเป็น power ได้เป็นปลั๊กนะครับนี่นี่นี่ เรตติ้งนั้นก็ดูเอานะครับ มีแสงสว่างมีปลั๊กแล้วก็ เมนแอร์ขึ้นทำน้ำอุ่น คร่าวๆ โอเคครับว่าจะต่อสายก็ ไวนัทก็ไม่มี ขาดไวนัทแดงไวนัทเทานะครับ แล้วก็ต่อตรงหนึ่งนิ้ว connector หนึ่งนิ้ว ที่ connector มีอยู่ถ้าไม่เอามาตัดแล้ว ตัดเอามาดัดแปลงใส่ตรง สาย เมนแอร์เมนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวกาวตัวนี้ ท่อน่าจะไม่พอ ต้องตัดสายกาวจ้ำด้านบนนะครับ ก็จะลงมาบางส่วน เพราะมันท่อลงไม่พอมันเหลือแค่ แสงสว่างกับปลั๊กชุดเดียวนอกนั้นแอร์เครื่องทำน้ำอุ่นก็แยกกัน แล้วก็เมน เมนก็แยก แต่ปัญหาคือสายสั้นนี่แหละ ต้องต่อเยอะมากนะครับ ตัวนี้เจ้าของเขาเผื่อเองแต่พี่ ของเขาบอกเผื่อถึงพื้นนะหรือว่าโดนตัดไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่เตรียมมากัน เตรียมมาก็ ตู้ชไนเดอร์สิบแปดช่องนะครับผ้าเทป น้ำตาล ฟ้านะไส้ไก่แลมหางปลา สิบหกขีดแปดแล้วก็สิบขีดแปดนะฟิล ประกับต่อสายนะครับ ตัวเบรกกันดูดนะครับ ที่อะไร เอส ที ซี Go นะครับห้าสิบแอมป์นะครับ เบเกอร์มิโซนะครับ แล้วก็ลูกย่อยนะครับ เมนห้าสิบแอมป์แล้วก็ลูก circuit สิบแอมป์ อ่าสิบแอมป์สิบ สิบห้าแอมป์แล้วก็สามสองแอมป์นะ ไม่ใช่สิบหกแอมป์ แล้วก็สาย control นะครับ สองจุดห้า สีเหลืองแล้วก็สาย main คร่อมระหว่างอ่า main กับ safety นะครับ กันดูดนั่นเองคร่าวๆประมาณนี้ อ่ะวันนี้ก็พอเท่านี้กัน ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับติดตามตอนต่อไปครับ วันนี้มันของมันไม่พร้อมนะครับมัน เจ้าของบ้านก็ทำเองนะครับบางอย่างก็ก็ต้องมาดูว่าของเขาเหลืออะไรบ้างแล้วก็มาเสริมเอาเพิ่มเอา ก็พอเป็นแนวทางนะครับ